หาใครวะ
ไม่ใช่ของเรา
แปดเก้าไว้
ก็หยิบไปสิ
ขโมยใครไม่ได้ทั้งนั้นตอนเนี้ย
อุ้ยคุณมอมมากเลยในกล้องอ่ะ
แล้วเข้ากล้องด้วย
เออให้อย่าง
ตามมาดิ
อย่างนั้น
ได้อยู่ในเซเว่นเปิดกูดูกลางเซเว่น
อยู่อย่างนั้น
อยู่อย่าง
เออ เปิดลองเอาเซเว่นอุ้ยเลิศอ่ะ
ไอเกมก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ไปเอาลูกปื้มไปด้วย
รอหันนะลูก
ไป
อุ้ยเพลงนี้ไม่ได้ฟังนานมาก
แต่ไม่ได้รอฮุกรอฮุกยังไม่ฮุกอย่าบอก
ไม่ใช่หรอไม่ใช่เหรอ
ใช่คิดว่าจะไม่ซื้อนะครับ
กิวไง
เมนูอะไรคะวันนี้
หมูย่างเวอร์คุณแม่
ครัวชาวบ้านค่ะครัวชาวมอม
โคชาวมอมจริงๆอ่ะ
ดอย
อ๋อคุณว่าดอยหมูแดกแล้ว
อุ้ยไม่กินจูนะคะ
ซุปหมูฉ่
จูเกินคุณพี่
ไม่รู้ใครหยิบมา
อันนี้ไงพัดลม
ำลองหาดิ
ไม่พัดลมแล้ว
อุ้ยป้าจัดแจงให้เราแล้ว
ป้าจะแจงทุกอย่างป้าเลิศป้าดีป้าเก่งที่สุด
ป้าหนูมีเรื่องจะบอกด้วย หาซอฟต์ฟิลแบบฉีดไม่เจอป้าหาหรอมีสองอัน
หนูไม่ได้จะขอพ่อ
อีฟ้าอีกแล้ว
ตลกอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะเปิด stage เฮ้ย อะไรวะน่ะ ตายห่าแล้ว
อุ้ยก็ถูกหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยธรณีมาแล้วนะคะ
อ้าว
ธรณีสู้ยอม
อู้อู้
Come on ถูกทุกสเต็ป
ถูกถูกจริงโดนดึงโดนดึง
ป้า
อุ้ยพี่บัตรได้ไงอ่ะ เป็นติ่งอ่ะ
ยังไม่ได้จุดเตาเลยอ่ะเตาป๊อกป๊อกอ่ะ
เก่งมากอ่ะ
ทำไงอะป๊าป๊า
นี่ไงกูเป็นเมียอีจัง
คุณ
เป็นเมียไอ้จังเหรอ
พี่ยาอย่างนั้นอุ้ยไม่ไหวแล้วเหมือนมาก
อืม เหมือนมากอะ
กูเป็นลูกได้ปะ
อืม
เหมือนเด็กโดดเรียนอะ
โดดเวอร์
นี่ยังไม่สุด
เยมีฮูมีฮู
สวัสดีค่ะ น้อง
หรือหมวกหายไปไหนวะ
เต้นแบบเมื่อกี้อีกทีได้ปะ
เดี๋ยวเพิ่งขอลูกขอลูกก่อน
ฮะกูไปไหนเนี่ย
ใส่เหลือเอา เหมือนกว่า
ถอดดีกว่าเอาขึ้นดีกว่าขึ้น
อะไรอะเลิกแล้วเหรอ
อ้าวไม่สนแล้วกูหิวอ่ะ กูไม่รอแล้ว
โอ้ยแกมีอันนี้เหรอที่ holding อ่ะ
อุ้ยหมูย่างหมดแล้วเหรอ
คุณแม่กำลังจะทำหมูกระทะ
ใช่หมดแล้ว
หน่อยอ่ะ
จูบู
หมูเก็บอันนั้นให้หน่อยสิหมูอะ
ดูเยี่ยจัง
มีจังจังเลย
เฮ้ยแบบนะขอวาง มันวางได้
ทำแลบหรอ เออ
ได้ปะวะ
มาแกงแสบวะ
ชอบใจเย็นนะ
นี่ไงช้อนตะเกียบเต็มเลย โอเคช้อนตะเกียบอยู่นี่อันนี้ก็แจกจ่ายกันไปคนละหนึ่งคนละหนึ่ง
ตัดแตงตัดแตงตัดแตง
เอ้ยแล้วน้ำจิ้มหมูกระทะลาอีดอกยังไม่ได้ทำจัดแจงจัดแจงแจกเลยนะกูนั่งตรงนี้ใครแย่งกูตบ
เออไปเอามา
อะไรนะ
ใครแย่งกูตบดอกเองที
เออมานี่มาโอ้โหกูจะนั่งใกล้ๆกูดิ
อุ้ยตั้งกล้องเหรอ
อุ้ยหมดแล้ว เอาไปทิ้งดิ
ไม่ เป็น prop
เอาน้ำจิ้มอะไร
อียะต้องเป็นท็อปอียะอันเนี้ย
น้ำจิ้มเดิมไง
อย่า
หม่าล่า
ท็อปมึง
ขำอะไรคะดมเค
เชฟอ้อไม่โฟกัส
แม่ แม่ดมเคแล้วผัวแม่ขำอ่ะขำอะไรวะอีดอกให้ดมเค
เออมานั่งนั่งนี่มา ฝั่งนี้มา เร็วๆ
ทำหน้า
ให้ไว
เอาพีทกูถามมึงแค่นี้
อะไรคะ กูนั่งข้างพี่กู
อะไรนะ มาดิ
ไปเที่ยวอ่ะ
ก่อนจะเต็ม
อุ้ยเอาแล้วข้าวเหนียวคืออะไรอ่ะ
รวมตัวสกอย
จะนั่งตรงนี้แม่งไม่รู้อะไร
เนี่ยของจริง
พี่มานี่ฝั่งนี้
มามามานั่งนั่งนั่ง
พี่มาฝั่งนี้
ตัดยัง แล้วไม่ทำให้หน่อยอ่ะอุ้ย
หมูเต็มแล้วมั้ง
ไฟช็อต
ได้อยู่
เอาเอาขวดน้ำเปล่าที่ไม่มีน้ำให้หน่อยดีไหม จะเอาใส่น้ำจิ้ม
นั่น
เออ เอาให้หน่อย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ขวดเปล่า
ล่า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 
เสื้อผ้าบนอ่างได้เก็บปะ
ไม่ได้เก็บ
อุ้ยน้ำซุปหอมอ่ะ
อ้าวแล้วใครเก็บวะ
อะไร
เสื้อผ้าบนอ่าง
อันนี้เดี๋ยว
ตากตากไว้เมื่อเช้าไง
อ่างไหนวะ
อ่างน่ะอ่างไม้น่ะ
นี่ไงตรงนี้เต็มเลยน้องพี
น่าจะนี่
ใส่ใหญ่ ๆ เลย
พอเมื่อเช้าตากไว้
แมวเดินไปหยิบนี้มา เดินไปหยิบนี้มา
ฮะ
น้ำมันน้ำมันงา
ไปดูอีที่อะ
ใช่ปะไฟดูดเนาะ
เออ น่ากลัวมึงระวังนะ
ใครอ่ะ พี่คนที่กลับไปแล้ว
เอาเขารวยมันตาย
ใครวะ
ไอไอข้าวเจ้า
พระเจ้า
เอาอะไรนะ
เขาก็ตากตรงนั้น
น้ำมันงาน้ำมันงา
แสดงเก็บของกูไปด้วยดิ
เออเดี๋ยวกูบอกให้
จับให้หน่อยดิ พัดอยู่นั่น ระวังหก
แม่คุณแม่ อุ้ยผมอะเล่นไหมหลด
เหมือนทันทายเลย
ไอ้ท่านที่พีสั่งอยู่ไหนวะ
เอาปั่นมาล่ะ ไปดูเพราะอะไร
ไม่รู้
น่ากลัวมาก มันจี๊ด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 อะ
ต้องให้ผมตกตกลงมาด้วย
ยามาดิ
นี่เรากูใช้ตามตามเดียวกับมึง
ทำอะไร
ได้
ทำอะไร
เยี่ยว
มาเร็ว
เอาไปค่ะไม่เอาขยะ
อืม อืมทำไมวะ
ฝากไว้ไหนล่ะ
เคลียร์จาน
ไหนบอกพี่เชลมาสี่ทุ่มไง
เอ้าเชื่อไหมล่ะ
แล้ว
เชื่อเหรอ
ออกมาแล้วออกมา
เอามาใครไอซอมาปะสรุป
กูย่างหมูให้กินด้วยนะ
ฮะ
ไอซอมาปะ
นี่ต้องนั่งเอียงดูไหม
ทำไม่เป็น
ลองนั่งเอียงเอียงๆอะนั่งเอียงเข้า
มึงไม่หันหน้าฝั่งนี้ละ
ส่งโลไปแม่งบอกสี่สิบนาทีเองเหรอ
เหยียบไปเหยียบไปอีก
เจอยัง
อย่าเข้ามานี่เร็ว
อ้าวขยับได้ไหม
ขยับขยับเบียดไปฝั่งนู้นหน่อย ฝั่งนี้ให้เอียอีปูนเข้าด้วยเอามึงเหยียบเบี่ยงไปฝั่งนู้นอีก อีก
อยู่นู่นใช่ไหมแป๊บนึง
สองคนใช่
แล้ว เป็นหน้าโกดเลยนะคะ
พูดจาอะไรเอียงน้ำจิ้มเด็กออกอะไร
เจอกูแน่จานหมดยังอาจารย์ให้จังหน่อย
อ่ะหนูเอาจานนี้ก็ได้
โฟกัสเวอร์สอง
เนี่ยมีจานนี้ไม่ใช้หนูเอาแค่นี้ก็ได้
ไม่มีจาน
ไม่มันมี
เอาจานมาใบหนึ่งให้ผู้ชายสองคน
นั่นไง
จับคู่
นั่นไง ด้วยกันเลย มากูยังไม่มี
ตะเกียบได้ยังอ้าว
หรือเราสามคนไหม
เยอะแยะอะ
จานอะ
ได้เนี่ย
มาได้ไม่เปลืองเผื่อบางคนยังไม่มีเหยียบออกไปนิดนึง
ไม่ก็นี่ไม่ได้ล้างอยู่แล้วเลยไม่สนใช่
อีปูนเข้ามา ได้อีกเอาเลย
ก็นี่ทำกับข้าวนะ
ปูนเข้ามาอีกปูนเข้ามาหากู
ก็นี่ทำกับข้าวไง
เข้าหมายถึงเข้ามาหากู
นี่วน
นี่แก่
เออ อย่างนั้นแหละ
วนอยู่เรื่อยๆจริงเหรอ
ใช่
อุ้ยเอาน้ำจิ้มมาหนึ่งมามั่งเด็ก
เออ หมายถึงว่ายังไม่เที่ยงคืนแต่ครึ่งละกำลังจะเที่ยงคืน
เวลายังไงต่อ มันต้องมันต้องเป๊ะเลยเหรอ
ก็ต้องหยุดกินแล้วก็ไปจุดพลุ
ไร้สาระ
เออ ไม่เป็นไร กินไปเถอะ
อีดอกค่อยลงย้อนหลังก็ได้
เอา feel น้ำจิ้มสูตรไฟ
เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมนะคะ
ช่วยกันคลิก
แล้วกูเหลือผมข้างหลังไว้เยอะมาก
อันนั้นใส่แล้ว
เป็นอย่างหัวใหญ่ๆ
อุ้ยอันไหนคือหม่าล่าบ้างอ่ะ
มาก หางเต่า
อันไหนคือหม่าล่าบ้างอ่ะ
นี่ถ้วยเล็กอย่างนี้
เอาน้ำจิ้ม
อันนี้แล้วเนี่ย
หมาล่า
ซีฟู้ดมาบ้างดิ
ไหนหมาล่าอันนี้
อันนี้หมูกระทะอ่ะอันนี้หม่าล่าด้วย
อ้าว
ธรรมดา
ขยับไหมต้องขยับเพิ่มไหม
ซีฟู้ดอ่ะ
เฮ้ยปลาอุ้ยปลาใช่เลยอ่ะ
ไหนซีฟู้ด
หม่าล่าอร่อย
ซีฟู้ดอยู่นู่น
เด็กนี่
เฮ้ย
เหยียบอีก มีถ้วยอีกปะ
กินเลย
ยังยังยัง มีถ้วยอีกปะ
มีอีกเยอะ หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
มีอีกมีเยอะสองสามสี่เอามาเยอะๆเลย
กินเลย
ใช่
ถ้วยเล็กๆอะใส่น้ำจิ้มอะ
ป้าก็เตาด้วยเดี๋ยวเอาหมูคั่วเลยไม่ทันใจข้าวเหนียวทำไม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหมดเลยอีดอกแดกกันยังไงอะ
ถึงถึงถึงแขนยาว
จำเบะ
ไม่เป็นไรหนูกลัวไอ้เนี่ย
กล้วยเหรอ
ใครพูดว่ามันช็อตอะไรช็อต
พี่พี่
ไม่ดู
อะไรช็อตอะ
เออเอามาเหอะเอาอะไรมาก็เอามา
เออให้มันช็อตไปหนูนั่งอยู่นี่แหละ
แล้วคนชัก
หรือมันสุกกันแล้วเหรอวะ
มันสุกแล้วมันดีบางอัน
น้ำจิ้มแบ่งมาหน่อย
สุกแล้ว
ไอซีฟู้ดอะ
เนี่ยจะเอาเกมมารอนานหน่อย
นี่ไม่
ขอแล้ว
อยากได้เกียมๆมาดิ
เอ้า
ใคร
อ้าว
เนิน
คนที่เปิดหนังสุดๆอะ
อันนี้มันมัน
กูมั้ง
มีอยู่สามคนอะไรวะอ๋อสี่ห้าละ
ทำไม
หกละเขาบอกว่ากล้ามใหญ่จังเลยไอ้ยกล้ามชัด
อันนั้นหมาล่า อันนี้ซีฟู้ด
มีแต่อ้วนนะคะ
อันนี้สุกี้กวางตุ้ง
อ้าวแย่ละ
กูนั่นแหละ
เอากวางตุ้งมาดิ กวางตุ้งกวางไรอ่ะ
อีดอกเข้ามาก่อนยกกระสอบข้าวแล้วมันจะไม่ใหญ่ได้ไง
อันนี้ก็กวางตุ้งเหรอ
เออ กวางแม่ง
เอ้าสัตว์
ถามอยู่นั่น
ไม่ตอบล่ะ
ชิมเอาดิ
บอกเลยมีใครล้างจานอ่ะเลิศเลยอะดูดิจานอย่างเบอร์
อุ้ยคือโทรได้ยังคือโทรอะไรคือหน้ากูเฮี้ยขนาดนี้
สุกแล้วเหรอ
ก็ไม่สนปะ
นี่ไงแบ่ง
อุ้ย
เอากินกับยาไง
อะไร
ขออนุญาตจิ้ม
เอากินกับยาจานจะได้
ใช่
แล้วก็นี่
เอาเดี๋ยวนะอันนี้เอาออกไปเลยไหมเพราะว่าหล่อนไม่กิน
หรือว่าตรงไหนก็ได้
sorry
อ่ะ เอาอันนี้ขยับไปหานาตาลีบ้างดิกับอีเมล
พอแล้วหนูหนูมีอันนี้พี่
นี่ไง
นี่ไงครบแล้ว
เออจบ
กินหมูอยู่
อันนี้
จะคาใส่ไว้เลยไหม
อุ้ยน้ำจิ้มแจ่ว thank you
มึงกูต้องกินหม่าล่าจุ่มมาเยอะเลยอืมเผ็ดนี่
เผ็ดไหมจ๊ะ
สุกยังอ่ะ
ยัง
งั้นกินเลยแล้วกัน
ดูไม่ออกจริง
กินเห็ดดิ
วันนี้บาร์บีคอนปะเนี่ย บาร์บีเกอร์เว้ยอีดอก
อุ้ย
อุ้ยนั่นโดนแล้วหนึ่ง
คือโดนดูดไปแล้วหนึ่งคน
เป็น feel
จริงเหรอ ดูดได้ไงวะ
กูเนี่ยดูดโดนดูดไปแล้วแมตช์หนึ่งอะ
ยาโดนโดนดูดไปแล้ว เต็มมึง
เออ
ใครวะใครคนดูดอ่ะ
กำลังนั่งมอเตอร์ไซค์มากำลังขับมอเตอร์ไซค์มา
เอ้า
อุ้ยโทษค่ะ
นั่งทำอะไรอ่ะเดี๋ยวทุบหลังแอนเลยอีดอก
เอา feel
กินดิ
อยากได้เห็ด
ป้อนเดี๋ยว
เสือกไม่มีปัญญาไม่ต้องแดก
แค่นั้นแหละ
เท่าดูดเหรอตรงไหนดูด
ถ้ามึง
มึงโดนเหรอ
กรอบอะ
ไม่โดน แต่ยังไม่ทันโดนเลย
จริงเหรอ
เออชีเป็นอย่างนั้นอยู่ๆก็เป็น
แบบ
ช่วยปะ
แล้วกูอุตส่าห์ลงให้ก็ไม่ขี้ให้หน่อย
กลัวใส่ไป
เห็ดอร่อยมาก
บอกอะไรเห็ดอะสึงสุด
ได้กินไหมอยู่ไม่ให้ใครเลย
ได้กินไปแล้ว กินหมูไปแล้วด้วย
อุ้ยทำไมไม่แจกช้อนใครเอาช้อน
ยิงดูดหนักเลย
จริงเหรออยากได้ซุปอะ
โอเค
ทำไมทำเลย
เอาเลย
ใครจะเอาเอากูไม่เอากูเชิญ
เอาเห็ดมาฝั่งบ้างหรืออีหลอก
กำลังลงอยู่ทอยลงอยู่จ้าแม่เจนนะแต่การโดนทีแล้วปัด
ดูดเหรอ
อืม
จริงเหรอวะ
ไม่มีใครเชื่อเลยแบบว่าดูด
อย่าโยนแรง น้ำมันกระเด็นเข้ากูไอสัตว์กูโยนบ้างไหมล่ะ
ไม่เกี่ยวนะคะ
อุ้ยเหี้ย
รู้ยัง
รู้ละนั่น
เฮ้ย
สแตนเลส
ทำไมกูไม่โดนที
ช้อนแบบ
อยากโดนใช่ปะ
ไม่เอา
ตรงนี้
อยากโดนไหม
กูก็ข้ามทำไมเอา
มึงเอานี้ตะเกียบจิ้มลงไปตรงนี้
ถ้าเกี่ยว
จิ้มเฉยๆ
ไม่นำไฟฟ้า
อ่ะลอง
ไม่เอาไม่เอา
เราจะรู้ว่าไม่ตอแหล
ใครอ่ะ
ดูดเวอร์เลยอ่ะ
กูเอาให้มึงอะ
เช็ดดินเลย
ตอนแรกกูคิดว่าไม้อะไม่นำไฟฟ้า
แกเพิ่งอาบเสร็จหรอนะมาทำไมแกตัวหนึบจัง
ผลพายอยู่ไหน
ลืมล้างสบู่
ไม่ได้ล้างเปล่า
ล้างแล้วตะกร้าไอ้ถัง
เอามาฝั่งนี้มา ฝั่งนั้นไม่ได้เรื่องมากอ่ะ
อันนี้อ่ะมีดเหรอ
วือไงก็ตอนนี้วืออ่ะเป็นกรอบเลยอ่ะ
แล้วเจมิ่งอ่ะ
ลำพังรวมทั้งคือเธอที่รัก
อืมเสียเวลาปะ
แนบ
มับมุงกรอบเวอร์
ไม่ มึงกลับกันสินะ
มันติดอันนี้ไปปะแป๊บนึงนะขอโทษงงติดกระทะไปปะ
งงเหรอ
งงอะจะเอาแขนออกยังจะจะเข้าปากปะ
กูกลับให้อยู่น่ะ
เอาออกไปมันพูดลงหรือเปล่าไม่น่าใช่
อยากให้เธอนั้นได้มาฝัน
ทำไมล่ะ
จินตนาการว่ามีเธอกับฉัน
ดูดยังยังไม่ดูดเลย
อยู่ด้วยกันในราชวังของเรา
ดูดยังยังไม่ดูดเลยเหรอ
ดูดอะไร
มันโดนเลย
ไม่โดนทีเออ
กูไม่โดน
เอาตะเกียบจิ้มบนเนี่ยเชื่อกู ลองดู
นอนหลับไหม
ยังไม่อยากโดนเลย
นอน
เชื่อเชื่อ
เออเชื่อละเชื่อละ
เคย
With me
เชื่อปะ
มีใครเอาเอาเอาช้อนลงลงลงไปยัง
นาตาลีลองแล้ว
โอ้ยลองแล้ว โดนช็อตนะจ๊ะ
มันต้องทำเบาๆเว้ยอีฟเอาเอาตามมา
มันต้มอะไรนะตุ๋นไหม
เกี่ยวคืออะไรจับมือโดน
โอ้ย
จับชายเหรอ
ป้าป๊าอยากได้บ้างอ่ะป้าป๊าปูน เนี่ยให้หน่อยดิ
เราต้องให้เหรอ
เนี่ยสิ่งเนี้ย
ลองชิมขึ้นมานะ มันสุกยังวะสุกแล้วแหละเนาะ
นี่ก็ใส่ชีสเหรอเกาหลีมาก
อะไรอ่ะ แล้วกูอิ่มมั้ง
ตกใจ
กินอันเนี้ย
ตะเกียบมึงโดนกูดีมาก
พี่ไปกินได้ไหม
พอแล้วป้าป๊าเอาจับฉ่ายมาใส่กู
ที่รัก
พี่ปูนเผ็ดเหลือไหมคะลงเผ็ดหน่อย
เหลือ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 
ขอบคุณค่ะ
วืออยากนั่งเฉยอยู่อย่างไรกูบอกให้เอาผักมาลง
อุ้ยอะไรยกมาทำไม
นี่ไงล่ะ
มันก็เทลงไปดิ
ข้างไหนเขากินผักมาอันนี้หั่นสองหัวแล้วเหรอ
ยังเหลืออีก
เหลือเจียวหนึ่ง
ผักบุ้งหมดแล้วเหรออ๋ออยู่ด้านล่างเหรอ อ๋อไอ้คุณเขาไม่แบ่งโซนเหรอ
ลงผมใหญ่เลย
เอางี้เลยแหละส่วนผักแว่น นี่เลยส่วนผักแว่นบายป้าออฟ
โอกระจวย
นี่เลยมากินมานี่ค่ะรวมเลยค่ะอ้าวหมดแล้ว
ปลูกผักพรัก
เป็นเหี้ยอะไรโทรศัพท์อ่ะ
ไปแล้วเหรอ
ผักอืมสิ้นไปแล้ว
โชคไม่ค่อยเข้าข้างมือเลยเนาะวันเนี้ย
อืมไม่รู้อะไร
นั่นนั่นไงกดที
ใช่
เลิศเลย
เอาเร็วนัทลี
ไปไปไปอันนี้คือพลุเหรอพี่
ใช่
วิหนูไม่เคยจุดพลุเลยอะ
เล่นนี่ก่อนไหม.